ทีนี้มาดูข่าวต่อไปเลยคุณผู้ชมครับมันก็จะไปสัมพันธ์กับคิวถัดไปที่เริ่มเปิดฉากต่อจาก คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นั่นก็คือคุณสุทินคลังแสง นะผมจับมาประเด็นหนึ่งอะผมจับมาประเด็นหนึ่งซึ่งจะเอามา ลงรายละเอียดในแง่ของเชิงข้อมูลให้คุณผู้ชมทราบด้วยนะครับว่า หาเงินไม่เป็นก็มาขูดกับคนไทยผู้ไม่มีปัญญาหาทรัพย์ นะ อันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะ เป็นประเด็นที่คุณสุทินเนี่ยหยิบยกขึ้นมา แล้วก็อภิปรายตอนหนึ่งบอกว่าผู้ซึ่งไม่มีปัญญาจะหาทรัพย์ แม้เขาหาทรัพย์ไว้ ก็ครองทรัพย์ไม่อยู่ ผมกำลังจะบอกว่าความไร้ประสิทธิภาพของท่านนายกก็คือ ท่านหาเงินไม่เป็น พอหาเงินไม่เป็นแล้วหาจากไหนก็มาขูดเอากับคนไทยไง อันนี้เป็นการพูดถึง ขีดความสามารถของพลเอกประยุทธ์ว่า หาเงินไม่เป็นคำว่าก็มาขูดเอากับคนไทยเนี่ยจริงๆมันต้องล้อกับคำว่า นิยมกู้ คือ คือหาเงินไม่ได้ก็ใช้วิธีการกู้และการกู้ที่ว่านั้นเนี่ย พอถึงเวลาที่ต้องใช้หนี้เนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนไม่มีเหตุผลเป็นอย่างอื่นก็คือเก็บภาษีนี่แหละ เอาไปใช้หนี้เงินกู้ จริงๆเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทพอเข้าใจได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้น แต่เรื่องของการใช้เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทก็ว่ากันไป ตอนนี้เหลือแค่สองแสนล้านนะ แต่ประเทศไทยที่ต้องเจอเนี่ยอันนี้ผมขยายให้นะครับไม่ใช่คุณสุทินพูด ปีงบประมาณหกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด อีกสี่ปีหลังจากนี้ครม.เขาประชุมกันไปแล้วนะครับว่าเขาจะกู้เงินอีกเฉลี่ยปีละเจ็ดแสนล้าน ปีละเจ็ดแสนล้านเพราะต้องทำงบประมาณขาดดุลเนื่องจากรายรับน้อยกว่ารายจ่าย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยพอคนช่วยกันวิจารณ์เยอะๆว่าลดรายจ่ายไม่เป็นเนี่ยนะครับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะลดรายจ่ายลงมาสักประมาณแสนกว่าล้านเกือบเกือบสองแสนล้าน แต่ก็ยังไม่เพียงพอ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ก็จะต้องกู้กันอยู่ทุกปีนะฮะคุณผู้ชมครับ เร็วๆนี้แหละครับนะครับหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของประเทศไทยยังเงินยังไงก็ต้องเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มมันเดินมาเป็นแบบนั้นผมไม่ได้อวดรู้นะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะวิเคราะห์อะไรกันยากเย็นเลยครับตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ถ้าใช้เงินกู้หมดยังไงมันก็ไปแตะดีไม่ดีเกินไปแล้วนะครับและสี่ปีหลังจากนี้นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมองอนาคตตัวเองว่าจะอยู่อีกสมัยหนึ่งนะครับ เพราะวาระของพลเอกประยุทธ์เหลืออีกประมาณปีกว่าๆสองปีนะครับเหลืออีกประมาณสองปีเอาว่ากันแบบตัวเลขกลมๆแต่พลเอกประยุทธ์วางแผนงบประมาณของประเทศไปอีกสี่ปีแล้วอ่ะ นั่นก็หมายความว่าพลเอกประยุทธ์แบไตว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่ง เจ็ดปีนี้เราจะเอ้ยห้าปีสี่ปีนี้เนี่ย เราจะไม่มีงบประมาณสมดุลนะครับ หรือจะไม่มีทางมีงบประมาณเกินดุล เพราะรายรับ ของเราน้อยกว่ารายจ่าย รายจ่ายจริงๆมีหลายอย่างนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการลงทุนเพื่อ ยกระดับโครงสร้างของประเทศ ก็คือกู้เพื่อมาลงทุนไอ้กู้เพื่อมาลงทุนเนี่ยหลายคนมองว่าจริงๆมันก็พอฟังได้นะครับเพราะประเทศต้องการการพัฒนาทั้งเรื่องของถนนหนทาง เรื่องของพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆนะครับแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ควรลดลงบ้างนะครับโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่สภาพัฒน์นะครับเคยเตือนเอาไว้แล้วว่ารายจ่ายประจำในส่วนของข้าราชการนะครับ ปีหนึ่งหกแสนล้านนะ ปีหนึ่งหกแสนล้าน ก็ควร ลด ข้าราชการลงและเอาเทคโนโลยีมาใช้แทนกำลังคนซึ่งปัจจุบันนี้เอกชนเขาทำกันไปเยอะแยะแล้วนะครับมีแต่รัฐบาลนี่แหละที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าให้ประชาชนพยายามกันนิดนึงแต่ราชการทุกวันนี้เนี่ยได้ปรับลดคนแล้วก็เอาเทคโนโลยีมาแทนที่หรือยังส่วนการหาเงินนะครับก็เหมือนเดิมครับประเทศนี้หาเงินโดยการ เก็บภาษีเก็บใบอนุญาตเก็บค่าสัมปทานรายได้รัฐบาลก็มีเท่านี้แหละครับ นะไม่ได้มีเป็นอย่างอื่นนะ ก็เป็นจุดอ่อนจริงๆนะครับเอาจริงๆเนี่ยก็คือ ไอเดียใหม่ๆของพลเอกประยุทธ์ไม่มีพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศแบบ รัฐราชการนะครับไม่มีไอเดียใหม่ๆความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ในการหาเงินหาทองเข้าประเทศเนี่ย อันนี้ไม่มีให้เห็น นะครับ อืมเพราะว่าด้านหนึ่งคนก็วิจารณ์นะครับว่าเป็นทหารเป็นข้าราชการมาทั้งชีวิตนะฮะ อ่ะนี่ก็เอามาขยายความให้คุณผู้ชมได้ฟังนะฮะผมพูดมาเลยตลอดนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมองไกลว่าจะอยู่อีกสมัยหนึ่งนะ แม้ว่าแกไม่เคยพูดแต่การประชุมงบประมาณน่ะ เขาวางแผนงบประมาณไปแล้วสี่ปีไงคุณผู้ชมเข้าใจไหม ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่อยู่อ่ะเขาจะวางทำไมอ่ะสี่ปีอ่ะ ทั้งทั้งที่วาระเขาเหลืออีกสองปี นึกออกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆติดตามกันไปนะครับสำหรับศึกการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลวันนี้ผมเอามาสองสามข่าวนะครับรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเป็นน้ำจิ้มหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม กลับมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ